สวัสดีครับวรินทร์ฟาร์มพันธุ์ข้าวพื้นบ้านอินทรีย์ครับผม สายพันธุ์ที่พี่น้องได้รับชมอยู่นี่นะครับผมมีชื่อว่า ข้าวเหนียวเหลืองหอมนะครับผม เออนี่ นะครับ เหลืองหอมรวงนะครับแก่แล้วนะครับผมพร้อม พร้อมจะเก็บเกี่ยวนะครับผมการจับรวง จับรวงนะครับปานกลางนะพี่น้องนี่ ครับการจับรวงปานกลาง นะครับลำป้องและข้อต่อ นะครับสีเหลืองและก็สีเขียวนะครับนี่พี่น้อง ประมาณนี้นะครับผม เราปลูกอนุรักษ์ พันธุ์นะครับผม ข้าวเหนียวเหลืองหอมนะครับสูง นะครับสูงหนึ่งร้อยยี่สิบเซนนะครับพี่น้อง สายพันธุ์นี้สูงหนึ่งร้อยยี่สิบเซนพร้อมเก็บเกี่ยวแล้วนะครับผม เอามาฝากพี่น้องนะครับผมเดี๋ยวไปชมสายพันธุ์ถัดไปครับ ครับผมพาพี่น้องมาชม นะครับพันธุ์ข้าวแปลกนะครับผม ข้าวเหนียวช่อไผ่ดำนี่ นะครับผม พร้อมเก็บเกี่ยวแล้วนะครับออกช่อเหมือนเหมือนไผ่แน่นี่ครับพี่น้อง สวยงามครับจับรวง จับรวงไม่เยอะนะครับผมแต่เป็นข้าวพื้นถิ่นนะครับทางภาคใต้นะครับผม นี่เลย เมล็ดข้างในเป็นสีดำนะครับผมปลูกอนุรักษ์พันธุ์ไว้นะครับผมมี จึงหนึ่งครับผมนี่มีเท่านี้ นะครับพี่น้องเดี๋ยวพร้อมเก็บเกี่ยวแล้วนะครับผม เออนี่เอามาเอามาให้พี่น้องได้ชมกันครับความสูงนะครับพี่น้องสูงเพียงแปดสิบเซนถึงเก้าสิบเซนนะครับพี่น้อง สูงไม่ไม่ไม่สูงเยอะนะครับพี่น้องข้อต่อและลำป้องนี่พี่น้องอืม สีม่วงนะครับพี่น้องนี่สีม่วงนะ เออลักษณะพิเศษของข้าวสายพันธุ์นี้นะครับใบวีใบธงหักลงนะครับพี่น้องนะ เออ เอามาให้พี่น้องดูนะครับผม ข้าวเหนียวช่อไผ่ดำ เดี๋ยวไปชมสายพันธุ์ถัดไปครับ นะครับสายพันธุ์ที่พี่น้องได้รับชมอยู่นี้นะครับผม <laughs> มีชื่อว่าข้าวไร่ดอกพยอม เออข้าวไร่เนาะจับรวงไม่ ไม่เยอะนะครับผมจับรวงห่างๆนะครับแต่ไม่มีคนปลูกแล้วนะครับผม คนปลูก อ่าจะมีน้อยแล้วนะครับผมเราปลูกอนุรักษ์ไว้ ไม่เยอะนะครับผมมีไม่เยอะข้าวไร่ดอกพยอมสูงประมาณแปดสิบเซนนะครับพี่น้อง นะสูงแปดสิบเซน เออนี่หน้าตาประมาณนี้นะครับพี่น้องเอาพา เอาพาพี่น้องมาดูนะครับปลายเมล็ดนี่จะมีจุดสีดำ นะครับผม นะครับ พาพี่น้องมาชมก่อนเก็บเกี่ยวอันนี้ พร้อมเก็บเกี่ยวแล้วนะครับผม วิดีโอก็ซูมไม่ได้เนาะ อิ นี่รวงจะประมาณนี้อันนี้ นะครับปลายเมล็ดมีจุดสีดำข้าวไร่ดอกพยอมนะครับพี่น้องเดี๋ยวไปชมสายพันธุ์ถัดไปครับ ครับสายพันธุ์ที่พี่น้อง ได้รับชมอยู่นี้นะครับผม เออ มันจะมีนางนวลดอนานางนวลนาปีกับนางนวลดอนะครับผม สายพันธุ์ที่พี่น้องที่ได้รับชมอยู่นี้นะครับเป็น นางนวลดอนะครับเป็นข้าวดอนะพี่น้อง อันนี้พร้อมเก็บเกี่ยวแล้วนะครับผม เมล็ด ปลายเมล็ดนี่จะมี เออจะมีจุดสี ดำๆนะครับพี่น้อง เออ นี่นะครับผม นี่ปลายเมล็ดจะมีจุดสีดำ นะครับลำต้น อ่อนนะพี่น้องนี่มีแค่นี้ก็ยังล้มเลย นะครับอันนี้เราเก็บ อนุรักษ์สายพันธุ์นะครับเพิ่งได้มานะครับผม แต่ลำต้นข้อต่อแล้วม่วงสีม่วงนะครับพี่น้องนี่ ลำป้องนี่ข้อลำป้องสีม่วงเหมือนข้าวนาปีเลยแต่ลำลำต้นไม่ใหญ่นะครับอันนี้นางนวลดอจะไม่ใหญ่เหมือนนางนวล นางนวลปีนะครับผมอันนี้ข้าวเหนียวนางนวลดอนะครับนางนวลปีนี่จะต้นต้นใหญ่และต้นสูงกว่านี้นะครับอันนี้ความสูงหนึ่งร้อยยี่สิบเซนนะครับพี่น้อง เออพร้อมเก็บเกี่ยวแล้วครับผม เดี๋ยวไปชมสายพันธุ์ถัดไปครับผม ครับพาพี่น้องมายืนงงในดงข้าวแล้วครับผม เออสายพันธุ์นี้มีชื่อว่า ข้าวเหนียวเหลืองแก้วนะครับผม โอ้ล้มมาแล้ว เป็นข้าวเหนียวเหลืองแก้วนะครับการจับเมล็ดนี่ การจับเมล็ด อ่าปานกลางนะครับผม นี่นี่ข้าวเหนียวเหลืองแก้วลำต้นอ่อนขนาดมีมีน้อยเดียวก็ยังยังล้มเลยนะครับผมความสูงหนึ่งร้อยยี่สิบเซนเด้อพี่น้อง พาพี่พาพี่น้องมาดูก่อนเก็บเกี่ยวนี่เหลือง เหลืองแก้วเมล็ดแต่ออกเหลืองๆนะครับผมลำต้นและลำต้นสี ลำป้องมันนะสีเหลืองนะครับพอต่อสีเขียวนะครับผม แต่ก็ปานกลางนะครับผม เรามาปลูกอนุรักษ์นะครับเป็นปีที่สองแล้วนะครับพี่น้องสำหรับข้าวเหนียวเหลืองแก้ว นะครับเดี๋ยวไปชมสายพันธุ์ถัดไปครับผม สายพันธุ์ที่พี่น้องได้รับชมอยู่นี่นะครับ มีชื่อว่า ข้าวเหนียว แม่ฮ่างปีกดำนะครับผม เป็นข้าวที่มีปีกนะครับผม เม็ดสีดำๆเนี่ยจะมีปีกข้างๆครับผมนี่ นี่ จะมีปีก ความสูงลำต้นสูงเพียง หนึ่งร้อยยี่สิบเซนนะครับเป็นข้าวนาปีนะ นี่เลย นะครับพาพี่น้อง เอ่อมารับชมนะครับเอามาให้ชม ก่อนเราจะเก็บเกี่ยวนะครับใกล้จะได้เก็บเกี่ยวแล้วพี่น้อง นะครับสำหรับข้าวเหนียวแม่ฮ่างปีกดำนะครับข้าวมีปีกนะนะครับนี่นี่นี่ ข้าวที่มีปีกสวยงามครับผม นะลำต้น ลำต้น เอ่อข้อต่อสีเขียวลำต้นสีม่วงนะครับผม เดี๋ยวไปชมสายพันธุ์ถัดไปครับ สายพันธุ์ที่ได้รับชมอยู่นี้นะครับมีชื่อว่า ข้าวเหนียวล้นยุ้ง นะครับพี่น้อง มันจะล้นยุ้งจริงไม่จริง <laughs> ดูรวงพี่น้องรวงยาวครับผม รวงยาวเป็นข้าวโบราณนะครับผมพี่น้องเอามาให้พี่น้องได้รับชม นะครับสายพันธุ์นี้ยังไม่มีจำหน่ายนะพี่น้อง ผมก็เพิ่งเอามาปลูกปีแรกเหมือนกันครับผมนี่ นะครับเอามาปลูกปีแรกก็ รวงประมาณนี้แหละครับรวงยาวนะครับผมจับรวงปานกลางนะครับผมข้อต่อและลำป้องนี่สี เหลือง นะครับข้อต่อสีเขียวนะครับสูงหนึ่งร้อยยี่สิบเซนนะครับเป็นข้าวนาปี นะครับพี่น้อง เดี๋ยวไปชมสายพันธุ์ถัดไปครับ เป็นข้าวโบราณอีกเช่นเดียวกันครับสายพันธุ์นี้ นะครับมีชื่อว่าข้าวเหนียวมะลิรวงยาวนะครับ มะลิรวงยาวเอ้ยไม่ใช่โทษทีพี่น้องข้าวเจ้านะครับมะลิรวงยาว ข้าวสมัยก่อนจะเป็นประมาณนี้นะครับผมนี่เม็ดสีมันจะ มี ขีดขีดนะครับผม ลำต้นสูงหนึ่งร้อยยี่สิบเซนนะครับผม ลำป้องเนี่ย สี สีเหลืองนะครับข้อต่อสีเขียวนะครับผมนี่ เอามาให้พี่น้องรับชมใกล้ๆนะครับผม ก่อนเก็บเกี่ยวนะครับ ก็มีไม่เยอะนะครับปลูกอนุรักษ์สายพันธุ์นะครับผม ก็จะพอแบ่งปัน พี่น้องที่สนใจ นะครับแต่บางสายพันธุ์ เราก็สงวนสิทธิ์นะครับผมอาจจะไม่ได้แบ่งปันนะพี่น้องต้องรอดูในปีถัดไปครับผม ขอบเดี๋ยวไปชมสายพันธุ์ถัดไปครับผม สายพันธุ์ที่พี่น้องกำลังรับชมอยู่นี้นะครับ มีชื่อว่า ข้าวเจ้าเหลืองอ่อนนะครับพี่น้องนี่พาพี่น้องมารับชม ก่อนจะเก็บเกี่ยวนะครับถือว่าแก่แล้วนะครับแต่ยังไม่ยังไม่นั่น ยังไม่แก่ทั้งหมดนะครับผม การจับรวงนะครับพี่น้องนี่จับรวงทีอยู่นะครับผม การจับรวงทีสูง หนึ่งร้อยสามสิบเซนนะครับ สูงหนึ่งร้อยสามสิบเซนโดยประมาณมีไม่เยอะนะครับผมสำหรับข้าวเจ้า เหลืองอ่อน นะครับข้าวโบราณนะครับผมพี่น้อง มาเก็บบรรยากาศที่มีลมนะครับผมลมหนาวมาอีกแล้วพี่น้อง เออเราก็เกี่ยวข้าวไปนะครับผมแล้วก็เก็บพันธุ์ข้าวไปด้วยนะครับเก็บพันธุกรรมข้าว นะครับข้อต่อและลำป้องนะครับสีเหลืองและสีเขียวเนาะข้อต่อสีเขียว นะครับข้อต่อปกตินะครับเหมือนข้าวทั่วไปนะครับการแตกกอ เอ่อปานกลางครับผมเดี๋ยวพาพี่น้องไปชมสายพันธุ์ถัดไปครับนี่นี่นี่ สายพันธุ์ที่พี่น้องได้รับชมอยู่นี้นะครับมีชื่อว่าข้าวเจ้างาช้าง นะครับ นี่เลยยาวนะครับผมนี่ ดูใกล้นะครับข้าวเจ้างาช้างนะครับผม ใกล้จะได้เก็บเกี่ยวแล้วนะครับผมอัดวิดีโอแล้วก็เก็บเกี่ยว นะครับเกี่ยวข้าวลุยน้ำครับผมปีนี้วรินทร์ฟาร์มนะครับก็ มีนิดๆหน่อยๆนะครับพอได้แบ่งปันพี่น้องไปปลูกอนุรักษ์นะครับผม ลำต้นสูงเพียง หนึ่งร้อยยี่สิบเซนนะครับพี่น้องนี่หนึ่งร้อยยี่สิบเซนอันนี้ไม่ใช่นะอันนี้ไม่สมบูรณ์นะครับผมนี่รวงนี้รวงนี้ รวงนี้เลยนี่ รวงนี้นะครับผม มามารับชมนะครับผมรวงก็ประมาณนี้นะครับพี่น้อง ปลูก ในระบบอินทรีย์หรือออร์แกนิกนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับพี่น้องอย่าลืมนะครับเป็นกำลังใจให้วรินทร์ฟาร์มนะครับพี่น้องกดติดตามกดกระดิ่งให้วรินทร์ฟาร์มพันธุ์ข้าวพื้นบ้านอินทรีย์นะครับเรามี คลิปพันธุ์ข้าวหลากหลายร้อยสายพันธุ์นะครับมาให้พี่น้องได้ติดตามรับชมนะครับผมเดี๋ยวไปชมสายพันธุ์ถัดไปครับผม สายพันธุ์ที่ได้รับชมอยู่นี้นะครับมีชื่อว่า ข้าวเจ้าหอมลูกรังนะครับผม พี่น้องก็ เป็นระยะเป็นแป้งแล้วนะครับผมนี่เป็นแป้งโน้มลงอย่างสวยงามนะครับ สวยงามครับสูงหนึ่งร้อยยี่สิบเซนครับผม เอ่อข้อต่อและลำป้องเนี่ยสวยปกตินะครับรวงก็จับรวงปานกลางนะครับผม เอ่อมีน้อยหนึ่งนะครับผม สำหรับข้าวสายพันธุ์นี้ข้าวเจ้าหอมลูกรัง อ่ะดูดูรวงสมบูรณ์ครับผม อาจจะไม่โฟกัสหน่อยนะครับพลมนะครับผมเดี๋ยวไปชมสายพันธุ์ถัดไปครับผม ปลูกอนุรักษ์ไว้เช่นเดียวกันครับผมสำหรับข้าวเหนียวก่ำต้นดำ นะครับ ถึง จะไม่ค่อยจับรวงทีนะครับเหมือนข้าวก่ำสายพันธุ์อื่นๆนะครับผมแต่ก็แต่ก็สวยงามนะครับผมนี่ก่ำต้นดำ แล้วดูลำต้นของมันนะครับผม มีไม่เยอะมีน้อยหนึ่งนะครับผมแบ่งได้เป็นซอง นะครับ มีช่องทาง ไลน์ แอดนะครับวรินทร์ฟาร์มแล้วก็เบอร์โทรนะครับศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า สี่ สี่ ห้า สี่ ศูนย์ ศูนย์นะครับพามาชมก่อนเก็บเกี่ยวนะครับผมเก็บเกี่ยวเสร็จแล้วเราจะไม่มีข้อมูลในการเก็บบันทึกนะครับสำหรับข้าวเหนียวก่ำต้นดำ นะครับผมมาดูลำป้องและข้อต่อกันนะครับนี่ ประมาณนี้เลยพี่น้องนี่นี่นี่ เออเห็นอยู่เห็นอยู่แต่ก็ปานกลางครับผมพี่น้องสูงไม่สูงมากนะครับเห็นนี่สูงมาหนึ่งร้อยยี่สิบเซน นะครับข้าวเหนียวก่ำต้นดำเดี๋ยวไปชมสายพันธุ์ถัดไปครับ สายพันธุ์ที่ได้รับชมอยู่นี้นะครับพี่น้องโหย มีชื่อว่าข้าวเหนียวน้ำผึ้งนะครับผมนี่สี สีสวยงามมากครับสีสวยงามมากเลยสวัสดีครับเออสวยงาม เราทักทายต้นข้าวนะครับพี่น้องนี่ เดี๋ยวซูมหน่อย สีประมาณนี้นะครับข้าวเหนียวน้ำผึ้งนะครับพี่น้อง พามาชมนะครับก่อนเก็บเกี่ยวนะ อันนี้คือความสูง หนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบ เซนนะครับพี่น้อง ลม สูงหนึ่งร้อยสามสิบเซนนะครับ ข้อต่อและลำป้องนี่แต่ออกแดงๆนะครับผมออกสีชมพูชมพูนะครับลำป้องนี้นะ ข้าวสายพันธุ์ ที่เรานำมาพี่น้องดูเนี่ยมันจะมี ไม่ข้อต่อสี เขียวก็ลำป้องสีม่วง ก็ประมาณนี้นะครับผมไม่ไม่เหมือนกันทุกสายพันธุ์นะครับพี่น้อง ก็สวยงามครับผมจับรวง จับรวง ทีเนาะอันนี้เรียกว่าจับรวงทีนะครับผมข้าวเหนียวน้ำผึ้งนะครับผม มีให้จับจองเป็นซองนะครับพี่น้องเดี๋ยวไปชมสายพันธุ์ถัดไปครับ สายพันธุ์ที่พี่น้องได้รับชมอยู่นี้นะครับผมมีชื่อว่าข้าวเจ้ามะลินิลโบราณนะครับ อันนี้ชื่อและสายพันธุ์นี้ได้ได้มาจากเครือข่ายนะครับผม เราก็เลยมาปลูกอนุรักษ์ดู นะครับผมนี่ ประมาณนี้นะครับผม ข้าวเจ้ามะลินิลโบราณ นะครับสูงเพียงร้อย ยี่สิบเซนเท่านั้นนะครับพี่น้อง มาดูข้อต่อใบนะครับผมใบ ใบสีเขียวขอบใบม่วงนะครับพี่น้องนี่นี่ เอามาให้ดูขอบใบจอกม่วงๆหน่อยนะครับผมใบสีเขียวขอบใบม่วงมะลินิลโบราณ นะครับข้อต่อสี ข้อต่อสีม่วงนะครับพี่น้องนี่ นี่เลยนี่ ทุกต้นนะจะข้อต่อสีม่วง ลำป้องสีม่วงนะครับข้อต่อสีเขียวอมม่วงนะครับผมนี่มีมีข้อมีขีด เห็นไหมเออ ประมาณนี้นะครับพี่น้อง รวงปานกลางครับผมจับรวงปานกลาง ไม่ไม่รวงใหญ่มากก็ปานกลางแล้วพี่น้องเอ้ย นะครับมารินินโบราณนะครับเดี๋ยวไปชมสายพันธุ์ถัดไปครับ สายพันธุ์ที่พี่น้องได้รับชมอยู่นี้นะครับมีชื่อว่าข้าวเจ้าข้าวนกนะครับผม นี่ รวงประมาณนี้นะครับสูงเพียง เจ็ดสิบเซนนะครับพี่น้องจับรวงทีอยู่นะครับเป็นข้าวนาปีนะข้าวเจ้าข้าวนก โอ้รวงสวยครับนี่รวงสวยนะครับมีไม่เยอะ นะครับมีหย่อมหนึ่งนะครับข้าวเจ้าข้าวนก รวง ต้นเสมอกันดีนะครับผม เอ่อข้อต่อและลำป้องนะครับก็สี สีเขียวนะครับ ปกติสีเหมือนต้นข้าวทั่วๆไป นะครับสำหรับข้าวเจ้าข้าวนกเดี๋ยวไปชมสายพันธุ์ถัดไปครับ อืม นี่เลยล้มระเนระนาดเลยพี่น้อง ตอนนี้น้ำในแปลงนายังมีอยู่นะครับนี่ สายพันธุ์นี้ก็ลำต้นลำต้นใหญ่ เพราะว่าใหญ่ไม่ถูกทหารนะครับผม ใหญ่แต่ล้มนะครับเพราะหนักรวงนะครับพี่น้องนี่ล้มล้มมาเลย นะครับข้าวเหนียวลากไผ่ เอ่อข้าวเหนียวลากไผ่นะพี่น้องนะ จับรวงทีครับผมล้มมาใส่คันนาละเออนี่นี่นี่ จับรวงทีสูงร้อยสามสิบร้อยสี่สิบเซนครับผมเป็นข้าวนาปีนะครับพี่น้อง นะครับ เอ่อลำป้องสีเหลืองนะครับข้อต่อสีเขียว นะครับ นี่ นะครับผม พามาชมนะครับเดี๋ยวเรามีคลิปพันธุ์ข้าวหลากหลายสายพันธุ์นะครับมาให้พี่น้องรับชมในคลิปถัดๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมสวัสดีครับ สายพันธุ์ที่พี่น้องได้รับชมอยู่นี้นะครับผม ก่อนเก็บเกี่ยวนะพี่น้องไปอย่างเร็วๆเลย นะครับมีชื่อว่าข้าวเหนียวดอกกึม นะครับดอกกึมเม็ดจะ เป็นเม็ด เอ่อจะ นี่นะครับประมาณนี้เมล็ดนะครับผมจับรวง จับรวงทีจับรวงปานกลางนะครับความถี่ปานกลางนะไม่เยอะนะครับลำต้นลำต้นและข้อต่อในสีม่วงนะครับพี่น้องนี่ สูงหนึ่งร้อยยี่สิบเซนนะครับข้าวเหนียวดอกกึม นะครับ เดี๋ยวไปชมสายพันธุ์ถัดไปครับผม เอ่อ เหลืองๆที่พี่น้องได้รับชมอยู่นี้นะครับมีชื่อว่าข้าวเหนียวหอมอ้มนะครับผมอันนี้สูงเพียงแปดสิบเซนนะครับการ การการจับรวงไม่ไม่ไม่เยอะนะครับผมพี่น้อง เอออัดวิดีโอไปเลยจะได้เก็บเกี่ยวแล้วครับพี่น้องอัด เก็บเกี่ยววันนี้ครับผม เออมาอัดวิดีโอก่อนนะครับ ก็ยังมีเมล็ดพันธุ์นะครับผมแบ่งปันเป็นซองนะครับพี่น้อง อสนใจก็ทักมาทางช่องทาง ไลน์ แอดนะครับวรินทร์ฟาร์มแล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะครับศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า สี่ สี่ ห้า สี่ ศูนย์ ศูนย์นะครับเรามีพันธุ์ข้าวให้พี่น้อง ได้ดูได้ชมนะครับแล้วก็เอาไปปลูกในพื้นที่ของท่านนะครับผม เดี๋ยวไปชมสายพันธุ์ถัดไปครับผม ครับสายพันธุ์ที่ได้รับชมอยู่นี้ครับผมข้าวเหนียวเมืองงานะพี่น้อง นี่ เมล็ดอ้วนนะครับเมล็ดอ้วนเมล็ดใหญ่ นะครับเป็นข้าวเหนียวจับรวงพี่น้องดูเองก็แล้วกันนี่ การจับรวงเนาะ ถือว่าโอเคอยู่จับรวงเยอะอยู่นะครับมีหย่อมหนึ่งนะครับผมนี่หย่อมหนึ่ง ให้พี่น้องได้แบ่งปัน เอาไปปลูกนะครับผมในพื้นที่ของท่าน เออนี่ แบ่งเป็นซองนะพี่น้องปลูกอนุรักษ์ไว้หรือว่าปลูก เป็นเมล็ดพันธุ์ทำพันธุ์ปรับปรุงพันธุ์นะครับ สูง แปดสิบเซน <laughs> ไม่เกินแปดสิบเซนครับพี่น้อง อืมข้าวเหนียวเมืองงา นะครับ อีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับผม เดี๋ยวไปชมอีกหนึ่งสายพันธุ์นี่พร้อมเก็บเกี่ยวเช่นเดียวกัน เออนี่ ข้าวเจ้าดอกไม้นะครับผมจะออกสีค้ำๆสีช้ำๆนะครับผม เออ ส่วนส่วนข้อต่อและไอ้ลำป้องอ่ะจะออกสีสีม่วงๆหน่อยนะครับผมสำหรับข้าว ข้าวเจ้า ข้าวเจ้า ดอกไม้นี่ นะครับพามาดูรวงก่อนเก็บเกี่ยว <laughs> อย่างรวดเร็วนะครับพี่น้อง อย่างรวดเร็ว ดีกว่าไม่มีภาพให้ดูนะครับพี่น้องนี่ จับรวงไม่เยอะนะครับผมสำหรับข้าวเจ้าดอกไม้ นะครับนี่ก็ลำต้นอ่อนด้วยนะครับเจอฝนก็ล้มแล้วนะครับผมพร้อมเก็บเกี่ยวแล้วนะครับนี่ เดี๋ยวพาพี่น้องไปชมสายพันธุ์ถัดไปครับผม อีกหนึ่งสายพันธุ์ครับพี่น้องเอ่อ พร้อมเก็บเกี่ยวแล้วนะครับผม ข้าวเหนียวมะตืดนะครับผมพี่น้อง โอ้ยล้มล้ม ขี้ตมนะครับผมเกี่ยวข้าวลุยน้ำนะพี่น้องนี่วรินทร์ฟาร์มปีนี้เกี่ยวข้าวลุยน้ำปีที่แล้วน้ำไม่ดีน้ำไม่เยอะนะครับปีนี้น้ำดีน้ำเยอะเยอะจนเกินไป นะครับข้าวเหนียวมะตืดนะครับสูงหนึ่งร้อยห้าสิบเซนนะครับพร้อมเก็บเกี่ยวแล้วนะครับผม ดูการจับรวงนะครับผมปานกลางนะพี่น้องนี่นี่นี่ เดี๋ยวเดี๋ยว เราต้องซูม เออนี่ซูมแล้วก็ประมาณนี้พี่น้องนี่ จับรวงเป็นพุ่มเป็นพวงนะครับข้าวเหนียวมะตืด นะครับลำต้นข้อต่อ สีเหลืองลำต้นสีเขียวครับผม คล้ายๆข้าวเหนียวทั่วๆไปนะครับพี่น้อง โอ้พร้อมเก็บเกี่ยวแล้วครับผม เออพร้อมเก็บเกี่ยวแล้วพร้อมเก็บเกี่ยวแล้วครับเดี๋ยวไปชมสายพันธุ์ถัดไปครับผม ครับสายพันธุ์ที่พี่น้องได้รับชมอยู่นี้นะครับ มีชื่อว่าข้าวเหนียวดอกมะกอกนะครับผม นี่พร้อมเก็บเกี่ยวแล้วนะครับพี่น้อง ข้าวสายพันธุ์นี้เอ่อเป็นข้าวลำต้นแข็งอยู่นะครับพี่น้อง ไม่ล้มนี่เมล็ดดำนะครับเมล็ด สีน้ำตาลนะครับผมให้ผลผลิตดีนี่พี่น้องโอ้ย นี่นะครับพี่น้อง ทีมงานเกี่ยวก็เกี่ยวไปนะครับผมทีมงานอัดวิดีโอก็อัดไปนะครับสูงร้อยสามสิบเซนนะครับผมข้าวสายพันธุ์นี้ เออเอามาให้ พี่น้องได้รับชมก่อนเก็บเกี่ยวนะครับผมเป็น นี่นะครับผม พร้อมเก็บเกี่ยวแล้วนะครับผมอีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับอันนี้สายพันธุ์หนึ่งนี่ สายพันธุ์เหลืองขมิ้นนะครับเป็นข้าวเจ้าเหลืองขมิ้น จับรวงห่างนะครับจับรวงห่าง แต่ก็พร้อมเก็บเกี่ยวแล้วนะครับผม พร้อมเก็บเกี่ยวจนแห้งคา ต้นแล้วนะครับผมนี่
เขาที่หาบ่
นะครับผม ก็ข้าว เจ้าเหลืองขมิ้นนะครับผม เอ่อพาไปชม อย่างรวดเร็วนะครับพี่น้องก็ ทั้งคนเกี่ยวก็เกี่ยวไปเราก็อัดวิดีโอไป นะครับ เออสายพันธุ์ถัดไปนี่พี่น้อง ข้าวเหนียวตาปานโอ้นี่ จับรวงเยอะ นะครับผม จับรวง เยอะจับรวงที นะครับมันต้องซูมให้พี่น้องได้ดูด้วย อืมนี่นะครับผม จับรวมเป็นพุ่มนะครับผมข้าวเหนียวตาปาน มีไม่เยอะนะครับผม ถ้าพี่น้องท่านใดสนใจจะสั่งไปเป็นทำเมล็ดพันธุ์ก็ ทักถามเข้ามานะครับทางช่องทางช่องทาง ไลน์แอดนะครับวรินทร์ฟาร์ม นะครับวรินทร์ฟาร์ม หรือเบอร์โทรสอบถามนะครับผม เอ่อศูนย์เก้าเอ่อศูนย์เก้าศูนย์เก้าสี่สี่ห้าสี่ศูนย์ศูนย์นะครับ ข้าวเหนียวตาปานครับเดี๋ยวไปชมสายพันธุ์ถัดไปครับพี่น้อง อีกหนึ่งสายพันธุ์ครับสำหรับข้าวเจ้าหอมสอน จับรวงไม่ค่อยทีนะครับผมพี่น้องจับรวงไม่ทีเลยจับรวงน้อยนะครับพี่น้อง เออ น้อยถึงปานกลางแหละอยู่ประมาณนี้นะครับผมสำหรับข้าวเจ้าหอมสอนการแตกกอ ดีอยู่นะการแตกกอดีอยู่นะครับพี่น้อง เอามาให้พี่น้องได้รับชมก่อนเก็บเกี่ยวพร้อมเก็บเกี่ยวแล้วนะครับนี่ใบธงใบวีแห้งแล้ว นะครับผม ใบธงใบวีแห้งแล้วนะครับผม เรามากับทีมงานที่มาเก็บเกี่ยว <laughs> มาพร้อมกันอัดวิดีโออัดไปคนเกี่ยวก็เกี่ยวไปนะครับผม อาจจะได้ยินเสียง เออ ว่าอันไหนอัดวิดีโอแล้วอันไหนยังไม่ได้อัดนะครับผม อัดแล้วเกี่ยวเลยนะครับสำหรับข้าวเจ้าหอมสอนนะครับเดี๋ยวไปชมสายพันธุ์ถัดไปครับผม